ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง MixtyX นะครับ วันนี้อยู่ในเกม Pokemon Unite นะครับ วันนี้เรามาเล่นตัวฟุชิกิบานะนะครับ เป็นสาย Solar Beam แล้วก็ Sludge Bomb นะครับ ตัวฟุชิกิบานะนะครับ ค่อนข้างจะแบ่งสายอย่างชัดเจนนะครับ สายแรกนะครับจะเป็น skill แบบแนว hook วงในนะครับ แบบเข้าไป อยู่ในวง fight แล้วก็ทำ damage เยอะๆนะครับ ส่วนสายที่ 2 ที่สายที่เราเล่นนะครับ เพื่อเป็นสายแบบกึ่ง sniper นะครับ คือทำ damage จากระยะไกล แต่ว่าจะไม่มี skill คอยหนีนะครับ จะไม่เหมือน skill ของเซตแรกนะครับที่สามารถหนีได้เข้าได้ ซึ่งตอนนี้มันสามารถเล่นได้ทั้งสองสายครับ เก่งทั้งคู่ จากที่ตอนแรกตอนเกมเข้ามาใหม่ๆ มันจะเก่ง Solar Beam นะครับ แล้วก็ สาย Portal Dance เนี่ยมันจะไม่เก่ง แต่เขาก็ได้ nerf Solar Beam ไปทำให้ Portal Dance นั้นเก่งขึ้นมา เพราะว่าเขา buff skill Giga Drain นะครับที่ skill ดูดเลือดนะครับ โอเคครับ เริ่มแรกแล้วก็มาดูที่ไอเทมที่เราจะใส่นะครับว่าจะใส่ประมาณไหน แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าเป็น ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับในการใส่ไอเทม ใครจะไปใส่แบบไหนหรือว่าพลิกแพลงยังไงก็แล้วแต่นะครับ แต่หลักๆสายนี้จะเน้นไปที่ทาง SP Attack นะครับ เพราะว่าเราต้องทำ damage ให้ได้เยอะนะครับ มันเป็นสาย sniper แบบยิงให้ตายไปเลย ไอเทมชิ้นแรกที่เราใส่นะครับก็นั่นคือ Choice Spec นะครับ เอามาบวก SP Attack แล้วก็ได้ damage เพิ่มเติมจากการใช้ skill นะครับ ส่วนชิ้นต่อไปก็เป็น Special Spec นะครับ damage มันอาจจะไม่เท่าตัว ไวกัสนะครับ แต่ว่าเมื่อเราทำคะแนนได้เนี่ย มันก็จะบวก damage ขึ้นไปอีกเรื่อยๆ เพราะว่าตัวสาย Solar Beam เนี่ยค่อนข้างเล่นไปทาง late game นะครับ เพราะว่า late game มันจะ cooldown น้อยแล้วก็ยิงแรงมากนะครับ คือยิงทีเนี่ยบางตัวอาจจะเลือดเหลือครึ่งหลอดได้เลย เพราะฉะนั้นผมเลยเลือก Special Spec มานะครับ เพราะว่ามันจะถ้าเรามีโอกาสได้ทำแต้มเนี่ย มันก็จะทำให้ damage เราแรงขึ้นไปเรื่อยๆครับ และสุดท้ายก็ใช้เป็น Buddy Barrier นะครับ ก็คือเอามากันตายนั่นเอง เพราะว่าเมื่อเราใช้อยู่ใน move เนี่ยจะทำให้เพื่อนเราที่อยู่ในวง fight ได้โล่หรือว่า barrier ไปด้วยนะครับ เพื่อนที่เลือดน้อยที่สุดนะครับ รวมถึงเราด้วยนะครับ จะได้ไปด้วย ส่วน skill ที่เราใช้ก็จะใช้เป็น Solar Beam แล้วก็ Sludge Bomb นะครับ มัน combo กันนะครับ เพราะว่า Sludge Bomb เนี่ยเมื่อเรายิงไปนะครับ มันจะ slow ศัตรูแล้วก็ลด SP Attack ด้วยนะครับ เอ้ยลด SP Defense นะครับ คือลดเกราะ Special Attack นั่นเองทำให้เมื่อเรายิง Solar Beam ไปเนี่ย มันจะโดนแรงขึ้นนะครับ โอเคครับ การใช้ไอเทมแล้วก็การใช้ skill ของฟุชิกิบานะสาย sniper ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะไปรับชม gameplay นะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับคลิปนี้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ ก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับวันนี้ก็อยู่ในเกมนะครับ นี่เรามาเล่นตัว ฟุจิกิดาเนะนะครับหรือร่างสามเขาคือฟุจิกิบานะนั่นเอง ครับเป็น ราซอเลฟนะครับ เลเซอร์เลฟอะไรสักอย่าง โอเคนะครับเราก็เก็บลิงตัวนี้ไปแล้วก็ขึ้นไปที่ ตัว คาบูเนะข้างบนนะครับ จะลัดได้ไหม ไม่ได้นะครับ ค่อนข้าง โอเคข้างเราใช้อีเจบัทอมไปหนึ่งแล้ว แสดงว่าเขาจะเวลนำเรานะครับ เพราะว่าเขาจะ ได้ตัวเมื่อกี้ไปคาร์บอนี้ข้างบนไป ได้ไหมเนี่ย แรงเอ้ยเมื่อกี้มัน skill หยุดเราได้ไงอะ ตายไหมนะ ไม่มี เจกบัตทอมแล้วเนี่ย slow ให้ได้แต่ว่าตายไปแล้ว ก็ครูคาริโอเอาอันนี้ก่อนไหม อัพอะไรมาเนี่ย อัพ Extreme Speed หรือ Power Punch Extreme Speed น่าจะสู้ได้แต่ว่าเราจะตายแล้ว นายก็จะตาย ชูได้เหรอ ชูได้ก็น่าจะเวล4นะครับ ตัว Happiness เวล4เนี่ยมันค่อนข้างมีประโยชน์นะครับเพราะว่า เอามาฮิวได้ไง คือ skill ทำเกมของ Happiness เขาคือเวล4นั่นเอง ถ้าเป็น Sludge Bomb นะครับเอามา ลดเกาะแล้วก็ slow ฝั่งศัตรู ไม่มีตัวให้แย่งนะครับ คือการแย่ง คีฟฝั่งตรงข้ามได้เนี่ย จะทำให้เราได้เปรียบเขารู้ป่าวะ ทำให้เราได้เปรียบนิดนึงนะครับ ผมจะไปเก็บ ไปหมดแล้วเก็บกุ้ง ไม่ต้องไปก็ได้มั้งครับนั่น เพราะว่าเดี๋ยวพึ่งน่าจะเกิดอีกรอบหนึ่งแล้ว เฮ้ยมันจะตายเอาไปฝืนชุด นั่นไง ตายเอง แล้วก็น่าจะเสียกองพึ่งด้วยเพราะว่า7 นาที 20พึ่งเกิดแล้ว เสียป้อมด้วยปะเนี่ย เราได้ป้อมบนไปนะครับแต่ป้อมล่างแหก เขากำลังลงมาล่าง แต่ไม่รู้ว่าจะ ทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหน ผมอยากให้ไอ โยคุบะลงมามากกว่าโคกะเนี่ยตายไปแล้วไปประลอง 4-1 ไม่รอดนะครับ ผมยังไม่มี solar beam เลยอะ โอ้ยเกือบตายนะ นี่ได้ชูสักทีหนึ่งน่าจะแรงกว่านี้นะครับ ยืบโอ้โหเลือดน้อยๆกันทั้งนั้นเลย เราก็ไม่มี damage ตีเต่าซะด้วย มีแต่ skill อุ้ย ผมจะเวล7ก่อนไหมล่ะ ฆ่ามัน โอ้จะตายแล้วทั้งนั้น ลูคาริโอทำไมเลือดเหลือแค่นี้แล้วเนี่ยตายแล้ว เรียบร้อยแย่งได้ มี solar beam แล้วแต่จะได้ชูดหรือเปล่า ไม่โดน ไปแล้วโยคุบะกูจะตายแล้วนะ ตายไปแล้วหนึ่ง ยิงโซนไว้ให้ เฮ้ย ulti ใครอะ อะไรนั่น ผมไป ulti support เลือดอย่างเยอะ โยคุบะเอาแล้วพ่นเลยพ่นเลยฆ่ามัน โอ้โหยิงกระไถอีก ยื้อเหลือเกิน ไม่ไหวแล้วครับกลับดีกว่า บนน่าจะได้มั้งนะโรตอมเพราะว่า ตัวเกโคกะเขาไม่ได้ขึ้นไป เก็บพึ่งไปนะครับเพราะว่าเรายังไม่เวล9เลย เราต้องรีบเวล9ก่อนที่ คาจิกิและ คาจิริกาเมะจะเกิดเต่านั่นเอง เรียกให้ยากทำไมเนี่ย ตอนนี้เราก็มี ultimate แล้วนะครับ เฮ้ยผมจะไปชูดบ้างได้ไหมอะ เพราะดูเหมือนเขากำลังไปฟาร์มกันอยู่ไม่มีใครมาน่ะ ขอสัก หนึ่งดัง จะได้บวก special spec ยิงไปเอาหุ้ย warp หนีเลยเหรอ ข้างบนกบ ช่างมันแล้วครับน่าจะไปไม่ทัน เก็บนะครับเพราะจะเวล10แล้วน่าจะ skill แรงขึ้นเยอะเลย คือถ้าผมได้เวล11นี่นะเอ้ยอะไรเนี่ยมาที่นี่ทำไมมาทางนี้ทำไม ยิงดัก เลเซอร์ อย่างนี้เราเต่าได้เนี่ย เพราะว่าป่าเขาตาย เฮ้ย อะไรใน support ยิงโซนไปเลย ไป แฮปปี้นะเขาฮิวนะครับ เพราะว่าผมได้ยิง ulti แน่นอน เมื่อกี้เขายิง ulti มาแล้ว โอ้ยเยอะๆอย่างนี้ชอบจังเลยนั่นแหละโดนทุกตัว ได้เต่าด้วย ไม่รอดแล้ว โอ้โห support ไล่คิวอ่ะ ป้อมสอง มันไม่น่าดีนะครับ เพราะว่ามันหลัง5 นาทีแล้ว เพราะเขาจะมี jump pad โดดมาได้นะ slow ให้อ่ะ วิ่งมา เดี๋ยว โอเค กะจะยิงสวนให้นะครับ แต่ไม่น่าจะยิงตาย แค่เขาหนีกลับไปนั่นเอง โอเคครับ ไฟต่อไปก็น่าจะเป็นเต่าแล้วก็ ทันเดอร์นะครับ รีบเก็บ ulti ดีกว่า ตอนนี้ป่าเขาน่าจะไม่จำเป็นแล้วครับ เพราะว่าป้อมแหกไปหมดแล้ว ไม่ต้องเดินเกมแล้ว ตอนนี้คุม object อย่างเดียวนะครับ เราก็สามารถเก็บของป่าไปได้ เพราะว่าเราค่อนข้างเป็นตัวความหวังของทีมแล้วข้างบนไปตาย คือผมไม่มี ulti ผมไม่อยากจะ fight เท่าไหร่ ข้างบนป้อมแรกเสียไปก็ได้นะครับ เสียไปเท่าไหร่เนี่ย60ลูคาริโอดังไป10นะครับ ผมจะเวล13แล้ว แล้วก็มี ultimate แล้ว นี่พอเราเวล13เราจะได้solar beam plus มานะครับ คือทำให้การชาร์จเราน้อยลงแล้วก็ ลด cooldown นะครับ ตอนนี้ทันเดอร์เกิดแล้วนะครับ พยายามคุมโซนไว้ด้วยการยิง skill ครับ ถ้ามีตัวอะไรอยู่นั้นเขาจะหนีออกมาเอง เพราะมันแรง ยิงอะเช็ค นั่นไง เดี๋ยวคอยดูนะครับ ผมจะยิงไปพุ่มนั้น นี่ล่ะ ครึ่งหลอดไปดิ เฮ้ย โอ้โห ว่าแล้ว คือเจอคาแม็กเนี่ย ไม่ต้องไปอยู่ใกล้ตัวเขาเลย เขาเตรียม ulti อยู่แล้วครับ ผม ulti ไปเลย โดนทุกตัวเนี่ยตายหมด ยิงเข้าไป เดี๋ยวถ้าเข้าโผล่มาอีกผมจะยิงสวนไปเลยนะ ใน map เนี่ย ยิงไกลนะจ๊ะ โอเคครับก็ตายหมดเราก็น่าจะได้ทันเดอร์ไปนะครับ แต่จะได้ไปชูดหรือเปล่านี่ไม่รู้นะ อ่ะเขายอมแพ้ไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมก็ได้โชว์ครั้งเดียวสิเนี่ย ไม่ได้ MVP เลย โอเคครับก็จบแล้วนะครับสำหรับการเล่นฟุชิกิบานะสาย solar beam เป็นสายที่ buff มาใหม่นะครับ ค่อนข้างแรงมากนะครับ แต่จะเล่นก็ต้องรักษาระยะนิดนึงนะครับ ไม่สามารถเข้าไปฮุกวงในได้ เดี๋ยวเราไปดู damage ที่ทำได้ในตานี้นะครับ ถึงจะไม่ได้ทำคะแนนมากแต่ก็ เราเป็น attacker นะครับ พยายามโซนเพื่อนด้วย damage ที่ทำไม่ได้ก็เยอะสุดในเกมนะครับ เฮ้ย ไม่เยอะสุดไอ้นั่นเยอะกว่า เกโกกะฝั่งนู้นนะครับ เพราะว่าเขาเป็น attacker สายป่าไง โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ